ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็เราจะมาพูดถึง สิบ เรื่องของตัวละครจากเกมตอนที่หนึ่งนะ นั่นก็คือ Mario ก่อนเลยละกันนะคะ มาริโอนะคะก็เป็นตัวละครในซีรีส์ Super Mario Bros. นะคะ หนึ่งเก้าแปดห้า ค่ะ ถูกออกแบบโดยชิเงรุ มิยาโมโตะนะคะ ก็เป็นตัวละครจากเกมที่ได้รับความนิยมลำดับต้นๆค่ะ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของบริษัท Nintendo ไปเลยนะ มีเกมที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยมากกว่า สองร้อย เกมนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Mario เนี่ยก็เทียบเท่าแบบเป็นปูชนียบุคคลในวงการเกมเลยก็ว่าได้ค่ะ ทีนี้เรามาดู สิบ เรื่องของ Mario กันค่ะ หนึ่ง ถึงแม้เราจะรู้กันดีแล้วว่า Mario เนี่ยเป็นช่างประปา แต่การเปิดตัวครั้งแรกของ Mario เขาเป็นตัวละครในเกม Donkey Kong ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และเขาเป็นช่างไม้ค่ะ สอง Mario ไม่ได้เป็นช่างไม้อย่างเดียวค่ะ เขาเนี่ยยังเป็นอีกหลายอาชีพ เช่นหมอในด็อกเตอร์มาริโอ นักโบราณคดีใน Mario พิทคอร์ส นักแข่งรถใน Mario Kart สาม เดิมทีนะคะ มิยาโมโตะเนี่ยเขาตั้งชื่อตัวละครนี้ว่า โอ ค่ะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนแบบใจอ่ะจนเป็นมาริโอ มิยาโมโตะเขาก็เลยกล่าวนะคะ เคยกล่าวไว้อะค่ะว่าถ้าเขาใช้ชื่อว่าจุดวิดีโอเนี่ย ป่านนี้ตัวละครเนี้ยก็คงแบบจะเลือนลางแล้วหายไปแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะชื่อมันก็คงแบบไม่ไม่คุ้นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นมาริโอมันดูแบบเออแบบเข้าใจง่ายดูแบบว่า น่ารักอะไรมากกว่าเนาะ สี่ค่ะ นามสกุลของมาริโอค่ะ นะใครรู้บ้างเนี่ย ในหนังสือเรื่องมาริโอนะคะ เขาก็มีการบอกว่าชื่อเต็มของเขานะคะ ชื่อมาริโอ มาริโอนะคะ และในคู่มือเกม Mario Party ทู เนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าชื่อเต็มของ Mario นะคะ ก็คือ มาริ มาริ มาริโอ มาริโอ แต่อีกชื่อของ อ่า Nintendo เนี่ย ซาโตรุเขา เคยบอกว่า อ่า เขาไม่มีนามสกุลนะคะ ต่อเมื่อแบบ อิวาตะเนี่ยเขาเสียชีวิตนะคะ มิยาโมโตะเนี่ยเขาก็เลยยืนยันว่าชื่อเต็มของมาริโอเนี่ยก็คือมาริโอ มาริโอค่ะ ในงานฉลองครบ สามสิบ ปีมาริโอค่ะ ห้า นะคะ Mario เนี่ยก็เป็นตัวละครเอกจากเกมแฟรนไชส์ที่ขายดีที่สุดในโลกนะคะ จาก Super Mario Bros นะคะ จนปัจจุบันเนี่ยขายได้มากกว่า หกร้อย ล้านชุดนะคะ หก เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฉบับคนเล่นด้วยนะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ค่ะ Super Mario Bros นะ ก็นำแสดงโดย Bob Hoskins ค่ะ เจ็ด Mario เคยไปปรากฏตัวในเกมต่างๆนะคะ อย่างเป็นกรรมการในเกม Punch Out นะคะ หรือเป็น Easter Egg นะคะ ในเกม Metal Gear Solid Twin Snake ด้วยค่ะ แปด หลังเครื่อง Famicom นะคะ แทบทุกเครื่องที่วางตลาดของ Nintendo ไม่ว่าจะเป็น Game Boy GameCube Wii ทรี ดี เอส หรือ Switch เนี่ย พอวางตลาดปุ๊บ ก็จะมีเกม Mario เนี่ยตามออกมาทันทีทันใดเลยค่ะ เก้า เหตุผลที่ Mario เป็นช่างประปา เพราะเกมแรกของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยท่อประปาค่ะ ก็มีการระบุว่าเขาเนี่ยเป็นอิตาเลียนนะคะ เพราะว่าเป็นคนจมูกโตแล้วก็ตาสีฟ้าอาศัยอยู่ในนิวยอร์กนะคะ เพราะว่าแนวคิดทางเดินใต้ดินกับท่อระบายน้ำเนี่ยมันเหมือน inspire แบบมาจากนิวยอร์กนั่นเองค่ะ สิบ Mario Day ค่ะ ทุกวันที่ สิบ มีนาคมนะคะ ก็จะเป็นวันของ Mario ค่ะ เนื่องจากมันมีความคล้ายคลึงในชื่อของมาเทนอะเออ นะคะ ในทุกๆปีนะคะ Mario เนี่ยเขาก็จะจัดเฉลิมฉลอง คือทางบริษัททางอะไรเนี่ยเขาจะจัดเฉลิมฉลองนะ Mario ก็จัดเฉลิมฉลองให้นะคะ แล้วก็มีวลีเด็ดของมารินะคะ นั่นก็คือ It's me Mario นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ฟังอีก ก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ